เล่นดิเล่นดิยังลงไม่เลย
เลยอันเลย
สวัสดีครับผม AIKA HIROSHI นะครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ stream สดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI ขอบคุณครับ
ให้เราเสียค่าหมอเรื่อยๆเรื่อย
ก็ว่างั้น
ๆเอาง่ายๆว่ามันอันนี้ไงเราโดนดูดิไปทิ้งน้ำที่โดนเท่าไหร่อ่ะ ถึงตอนที่ตีน่ะไปทิ้งเลยอ่ะ เป็นไรอ่ะ
ทีแรกเราจะชนะแล้วเขารีไว้จัด คนดูมึงอย่าหลอกตัวเองได้ไหม มึงอย่าหลอกตัวเองได้ไหมกูแบบกูซังว่ะไอ้เหี้ย
จะรอแบบพี่
มึงมองความเป็นจริงกันบ้างดิสัตว์เอ้ย
ไปไปมามาเว้ยผมก็บอกว่าผมก็มุดน้ำปึ๊บเขาว่าเสียงเฮียอะไรวะมึงเอามันดิ <laughs> เอาต่อเลยผมก็เลยแบบอ้าวพี่
อันนี้แก๊งเคสตอรี่พี่สตอรี่จะต้องแยกห้องนะพี่จำไว้ด้วยนะ
หนีป่าลาบเลยอะ
อ่ะ
เอ๊ะแต่เขาปล้นแค่ AED ผมไปอะ
แต่ทำไมเขาปล้นกูหมดตัวเลยวะ
อันนี้เขาอันนี้ผมรู้สึกว่าเขาปล้นผิดนะเขาลากเงินมาให้ผม500อ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เขามีเงินในตัวเหลือนะ
เออ
เนี่ยกูพกเงินในตัวไว้10 ดอลลาร์ถ้าอยากได้ก็มาเอาไปว่ะ
กูพกไว้90กูยังโดนเลย
นี่เต็ม
นี่ผมมีอยู่12อ่ะถ้าจะไม่ผิดอ่ะ ทำไมเขาเรียกไม่อุ้มวะพี่
วันเนี้ยผมก็โดนอันนี้โจรปล้นไปรอบหนึ่งโจรแม่งปล้นผิดมันลากเงินให้ผมเฉยเลยวันเนี้ย มันแปลกๆอ่ะวันเนี้ย
บนเขาพี่บนเขาใส่3,300 1,300อ๋อพันเดียวใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่
โอ้ยเฮียถ้าเมื่อกี้ผมควักอาวุธได้ผมน่าจะเก็บหมดอยู่อะ
โอ้ย
มีแก๊งไหมครับ
เก็บศพเพื่อนนะหมดอยู่พี่
ขออนุญาดูบัตรประชาชนด้วยครับ
เออตอนนี้ให้ฟ้าใส่มาโรงพยาบาลไหม
บอกเลยก็ได้พี่
ตัวหลุดเลยนะพี่ปิ้ง
ครับ
ถ้ามีรถไปเตรียมพาวรถไว้ก่อนก็ได้นะเราไปหาที่เซ็ตรอเพื่อนก่อนดีกว่า
นะครับครับ
พี่ใครมีรถสี่
รถสี่ไม่มี
โอ้โห
ว่าถ้าเรารอนานๆกูว่าเดี๋ยวเขามาอีก มาดักโรงพยาบาลเนี่ยออกไม่ได้
จริงๆเราก็ยืนกันครบอยู่นะเนี่ย
พี่สเต็งแล้วกัน
นะครับ
ไปกับพี่เต็ง
เอาตรงเมื่อกี้มีกูยังไม่ทันได้กิน เลือดเลย
แต่กูเห็นช็อตเปิดอ่ะไอ้เหี้ยช็อตเปิดมีแต่คนวิ่งไปโดนไม้เขาเอาหัวไปหม่งไม้เขาไอ้เหี้ย ช็อตเปิดอ่ะ
ผมในอุ้มพี่ผูติดมือไว้เลยอะ
ว่าโดนหัว
ว่านะเว้ย ดีนะที่เราเล่นเงียบกูว่าถ้าเราเล่นไม่เงียบอาจจะโดนเฮีย
แต่เขาเล่นแลตลกอยู่นะผมบอกว่าพี่ใจเย็นพี่เขาบอกว่าอะไรมึงไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเขา
เล่นแลตลกดีเราไม่ จะพูดว่าไงดีวะไอ้ความแค้นมันมีก็จริงแต่กูว่ามันไม่ใช่เรื่องแบบร้ายแรงอ่ะมันเป็นเรื่องแบบ แต่ว่าถ้าเป็นแก๊งอื่นมันก็กูว่าน่าจะโดนไปตั้งแต่รอบแรกแล้วอะถูกปะล่ะ มันคงไม่แบบปล่อยมาหลาย ๆ ครั้งแล้วแบบรวมมัดรวมมาทีเดียวแบบเนี้ย
อารมณ์เหมือนโดนอภัยทานอ่ะ
เออ
ทำไมเมื่อกี้เราโกโก้กลัวแล้วมึงถอยกันทำไมวะพูดโกโก้กลัวกันแล้ว
ผมไม่ถอยเลยลุงผมมาอยู่ข้างหน้าสุดเลยคนเดียวเลย
ก็ไม่ถอยนะหนูเอาหัวไป
ผมโดนลุมเป็น10อ่ะ
เอาไงอ่ะจะรีของไหมหรือว่าจะไปเล่น
ไม่ตอนตรงหน้าบันไดอ่ะนะ
เออ
ถอยจริงเว้ยถอยจริง
พอผมโดนลุมเป็น10ตัวใช่ไหมผมก็วิ่งวนออกมาข้างนอกแล้วมันก็มีตัวตามผมมา แบบไม่มีใครยืนตรงนั้นเลยอะแบบกูยืนอยู่ในสีขาวเลย
ผมเหวอเลยใช่ไหมทำไมเขาขึ้นมากันแบบง่าย
ตรงจุดที่ปิ้งอยู่อะมีแค่คนสองคนเองนะ
ตอนนั้นอะแป๊บนึงแม่งไม่
อันนี้พี่
ก็ไม่รู้เขาอยู่ไหน
พี่โดนไรในบ้านเลยเหรอ
เอาไงต่อแผนต่อไปเป็นไง
คาแลนด์ไหม
บุกเขาที่แลนด์เลยเหรอ
ผมว่าไปบุกเขาเลยไหม
บุกเลยดีกว่า
บุกเลย
เขาไม่ได้อุ้ม
ให้มันจบไป
ถ้าเขาไม่ได้อุ้มผมว่าถ้าเขาเล่นจะเล่นตัดทรัพยากรแบบนวดๆเราเรื่อยๆผมว่าเราบู๊ไปเลยดีกว่าถ้าจะเอามันอ่ะ
ไปแลนด์เลยไหมล่ะ
ไปแลนด์
งั้นรอเพื่อนที่อยู่ห้อง
รอเซตก่อน
รอว่าไงน้อง
ถ้าเราไม่เปิดอุ้มเขาเขาก็ไม่อุ้มเราใช่ไหมในความรู้สึกผมอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมกลัวพวกเราแบบไปเก็บตัวหลุดได้แล้วแบบไปล่าเขา
ไปล่า
ผมว่าอย่าไปหาลากเลยอย่าไปหาลาก
เอาตรงๆนะผมรู้สึกว่าเขาไม่หลุดหรอกจริง
ๆหนุกนะไหมพี่ไป
ไม่แต่มันอาจจะก็24ลงก็เล่นๆไปเถอะลงจริงเล่นๆไปเลยเล่นๆไปเลยแบบถึงจะอยู่น้อยอยู่เยอะ
ใจอยู่ว่าบุกเขาอะแต่หมายถึงว่าจะรอตัวหลุดอะอยากให้คิดว่าหลุดยาก แต่ไม่
ก็ไม่แน่ลุง
อย่างน้อย
พูดถึงว่าถ้าเจอเราคุยก่อนเราก็คือเราไม่ล่าเขาใช่ไหมถ้าเจอตัวหลุดอะ
เขาไม่เปิดก่อน
ใช่ใช่แต่เขาไม่เปิดเพราะว่าไม่ต้องลากกันได้
เพราะว่าอันนี้เขาก็ไม่ได้เปิดลากแล้วนะครับเขาแค่เอาไปทิ้ง
ใช่เขาเสียเวลาเฉย
เราก็ไปทิ้งคืนนู่นนะเราไปนู่นนะเมืองบน
ไป
เขาปล้นผมพี่พวกพี่หมดตัวเลยปะ
ปล้นหนีเยี่ยมหมดเลย
ไม่อะไรอ่ะ
ก็ไม่ใช่หรอกกูอยากได้โทรศัพท์คืน
สงสัยผมเจอคนใจดีเขาไม่ปล้นผมอ่ะปล้นแค่
รออะไรอ่ะพี่รอคน
พี่เราไปกันดีกว่า
แต่คนเรายังไม่ครบเลย
เราครบกันแล้ว
รอเพื่อน
ยังไม่ครบเลยยังไม่ครบเลยยังไม่ครบเลย เอ้ย
จะบุกแรงเขาจะบุกข้างหน้าหรือบุกข้างหลัง
ผมว่าข้างหลังก็ได้นะลุงพื้นที่แคบถ้าผมข้างหน้าโล่งไปผมว่า
ใช่
ข้างหลังเข้าตรงสระน้ำนะ
ใช่
เก็บปะ
ครับ นับคนไหม
ได้พี่มา
500 โลต้องบัมไหมอันเนี้ย
แทงมาอีกสองเนี่ยมาอีกสอง
แทงไปสี่ทีแล้วเขาโถมขึ้นมา
แล้วมาอีกสองรอก่อน
ให้บอกเขาเลย
ไอ้เหี้ยใครมีโดนปล้นข้าวไปด้วยปะเนี่ย
รออะไรอ่ะพี่
ไปปล้นคืนไหมอ่ะลุง
ข้าวโดนข้าวโดนอะไรโดนหมดอ่ะพี่
โดนหมดอ่ะยกเว้นบัตรเนี่ยบัตรอะไรวะบัตรบูปิ้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ พูดถึงก็ถึง
คือตายสอง
เขือย่าเขือ
ไอ้เหี้ยพี่ปิ้งพี่ปิ้งเป็นคนแรกพี่ปิ้งเป็นคนแรก เออ
เอาไป15แล้วพวกมึงไหว
เขายังไง
ว่าเหมือนที่พี่โอเลี้ยงบอกจริงว่ะ
อะไร
เขาไม่เอาเรา
ไป15จริง
เขาบอกใครอ่ะ
เอออะไรวะ
เขาบอกผมนี่แหละ
คุย
มันเหมือน
ไป
เมื่อกี้แชทกูบอกเทา
พารถดีกว่าพารถดีกว่าไป
เทาเกินเนี่ยสีขาวเลยน้อย
แต่ฟ้ารู้ไหมว่าพี่ไปไหนมา
ไปไหนพี่
ไอ้มันเอาพี่ไปทิ้งในปล่องไฟบนหลังคาบ้านอ่ะแล้วแบบ
บ้านไหนบ้านหลังไหน
โอ้ยบ้านหลังไหนก็ไม่รู้แม่ง
ไป
ไม่เผารถแล้วไปไหน
อ่ะ
เปล่ามีจักรยาน
พี่เฉินผมเก็บตังค์แป๊บผมตอนแรกผมนึกว่าต้องมาพัก
พี่วางปะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปด้วยเลยแล้วกัน
จะทันได้ไปแลนด์เขาไหม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมขับไปลอง
ดีใจแบบ
เอาไม่คือ
ดีใจแบบตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยเห็นกากีนางโดน NTR กระทืบไอ้เหี้ยเราโดนเอง
ดีใจตดยังไม่ทันหายเห็นเขาว่าไอ้เหี้ย
เหี้ยจะโดนสาวตัวหน่อยเสือกโดนเอง
สะอึกสะอึกตัวเองไงก็ไม่รู้จะ
ต้องมีไปร้องไห้ไปอ่ะพี่อย่า
โดนเสิร์ฟเอง
ตอนแรกก็ยิ้มอ่ะตอนแรกก็ยิ้มเห็น
เหมือนเขาจะได้กับเราแค่สนุกสนุกอ่ะ
ไม่พี่อย่าคิดอย่างนั้น
แก้เหงาหรือเปล่า
แต่ของเราก็ไม่ได้เยอะไง
เองอย่าทำให้เขาหัวร้อนแค่นั้นแหละตอนนี้เขานวดเรา
หรือว่าเมื่อกี้เป็นเพราะแบบเราตำรวจมาเขาเลยไม่อุ้มวะ
ไม่เมื่อกี้เขาหลอกให้ตายใจรอบนี้เขาอุ้ม
ไม่ก่อนผม
ไม่เขาคิดไงว่าเนี่ยรอบเนี้ยเราแกล้งไม่อุ้มก่อนเอาไปทิ้งน้ำแต่เดี๋ยวรอบต่อไปมันต้องเอาของออกมาลั่นๆแน่นอนค่อยอุ้ม
ก่อนผมเข้าไปหาพี่อ่ะตอรอมันจอด standby รอผมบอกว่าตอรอครับพี่ผมโดนส้นตีนแล้วตอรอมันก็เข้าไปอ่ะผมบอกอยู่อ่ะ
ไอหมู
อ๋อพี่
ว่าไงปิ้ง
ไม่
ไม่มีรถ
ลบหน่อยลบหน่อยลบหน่อย
ไม่รอพี่สเก็ต
ไอ้เหี้ยของมึงรั่วจริงไอ้เหี้ยของมึงรั่วจริงน้อง
ใช่ลากเงินให้ผมใช้ด้วยขอบคุณครับพี่
หรือยังไม่มาป่ะ
พี่ดุกมั้งพี่ดุกกับพี่อะไรล่ะผมเหมือนพี่สมิธเลยคนนั้นอ่ะ เขาพูดว่าปนดีปนดีลากเงินให้ใช้ด้วยเนี่ย พี่หมูแน่ใจเหรอเอาคันนี้ไปอ่ะ
รู้ว่างปะมีรถใครว่างปะ
รถผมว่างหนึ่งรถผมว่าง
มึงไม่มีรถหรอไอ้หมู
เดี๋ยวกูไปกับพี่เกต
พี่หมูทำไรอ่ะพี่หมูจะปักเพื่อน
ไม่มาพี่แทนนี่มาก็ได้มา
ไบฟออะไรป่ะพี่หมู
ไม้ฟอใคร
อย่าบ้าอย่าบ้าอย่าบ้าน้อง
อ๋อ
ควักอาวุธกันยังควักอาวุธกันยัง
อาวุธด้วยนะอาวุธด้วยอาวุธด้วย
อาวุธกันยังเช็คด้วย
อย่าลืมเกาะอย่าลืมอะไรด้วยนะ
ไม่เผื่อเจอกลางคันไงพี่เผื่อเจอกลางคัน นั่นน่ะดิ
ยังไม่ได้ไปเซ็น
ประเด็นอะประเด็นคือของ
พี่เกาะผมมี3ตัวแบ่งไหม
ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องไม่เป็นไร
เล่นไปเลยก็ได้มั้งพี่ผมว่า
เล่นไปเลย
ใช่ใช่
เอาไม่
โกทูแลนเขียว
อยากให้ใช้ของส่วนตัวด้วยนะถ้าเขาไม่
เล่นก่อนอาหารจะหมดอ่ะ
เล่น
ใช่ไปดินำเลย
หลังนะเข้าห้อง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปพี่เสียเวลาสู้ไปสู้
ซื้อ
เบิกล่อให้เราได้ไง
เล่นเฟสต่อกันไปเลย
เออเนี่ย เฮ้ยชกด็อกแข่งมาให้เยอะที่สุดนะทุกคน ถือว่าเราแบบโคตรโคตรห้าวเป้งอยู่แล้วพี่ไปบุกเขาที่แลนด์เนี่ย ห้าวเจ๊
ว่าเขาอยู่ไหมล่ะเพราะว่าพานมาเป็นเซ็ตของด้วย
ผมว่าอยู่ ตัวหลุดเขาหรือเปล่าน่ะ
มีตัวหลุดตัวนึงมีแปดขาว
ไปดิไปดิไปดิ
ใช่ปะใช่แหละใช่แหละ
ใช่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
พี่ดูข้างในพี่ขับไปดูข้างในดิ หลงครับพี่มีใครอยู่ไหมพี่
ไม่คือ
แอบปะ
เราแอบ
อยากเล่นเซอร์ไพรส์อ่ะเอารถแอบเอารถไปแอบต้องขับรถไปแอบข้างนอกพี่ลานสเก็ตลานสเก็ตลานสเก็ต
ซ้ายซ้ายขวาขวา
ต้นครับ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 
เชื่อไม่มีข้าว
แต่ว่าเราต้องเก็บรถ
เก็บไหมเก็บรถก็ได้นะเราแอบอ่ะ
มันเบิกจะไม่บั๊ก
พี่ทำแล้วมาแต่ไหน
ไม่เอาแบบไปเช็คบินทีหลังนะนะเอ็งเก็บกี่ทีนะ
อีแหละหลังกำแพงหลบได้นี่หว่า
เอาตีให้ล้มกันตีล้ม
เอา
เอาไฟมันก่อนดีกว่าเรื่องคุณหมอตัดมาก่อน
นี่มาหลังกำแพงตรงสระว่ายน้ำได้หลังกำแพงสระว่ายน้ำได้
หลังกำแพงหลบได้
ลุง
ไม่รู้ทำไมพวกเรายังไม่เก็บรถกันอีก
นี่ลุงไปเล่น
ลุงเอารถมาเก็บเถอะลุงเอารถมาเก็บจะได้ไม่ต้องเสียค่าพาวรถไปเก็บเลยเราไม่แอบตรงนี้ลุง
สายฟ้ามานี่สายฟ้ามานี่ตามมานี่ตามมานี่เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้
ได้พี่ได้
พี่บอก
ว่ารอบนี้เราโดน เราก็จะบอกท่านแน่กูหลอก
เอาพิธีอยู่ไหนอะ
มาเสิร์ฟแบบนี้ก็ทั้งแก๊งเลยละกัน
เออแล้วเราจะวิ่งวนทำไม
เออเพื่ออะไรเนี่ย
เพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไรเนี่ยวิ่งวนเพื่ออะไรเนี่ยไม่เข้าใจ
เออดีจริงๆพากูวิ่งวน
กูแล้วหัวขบวนวิ่งตามไทยขบวนไม่วิ่งตามกันไปเรื่อยๆอ่ะไม่จบหรอกวิ่งวนไปอยู่นั่นแหละ
ตรงไหนอะสรุป
ต้องเล่นโซนเนี้ยได้อยู่
ตามไทยขบวนไทยขบวนวิ่งตามหัวขบวน
โซนแคบ
ใช่ใช่ใช่
มานี่มานี่มานี่ตามผมมาตามผมมามานี่มานี่ฮัลโหล
มาหนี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 
อ่ะวนอีกว่าไป
อ่ะ
เกตหรือเปล่าเนี่ยส่งเกตหรือเปล่าเนี่ย
เราก็ต้องวิ่งไปหาเขาที่ร้านเขียว
เฮ้ยตรงนี้ปืนขอเข้าไม่ได้
กูเพิ่งไปไหว้เขาอำนวยไปเลยเดี๋ยวเกตเอแวะส่งหน่อยแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวแบบส่งเกต
นะเว้ยส่งเกตนะเว้ย
ตรงนี้ปืนขอยิงบนรถไม่ได้
เอารถไปเก็บดิ
เอาไอ้เหี้ยหลังคาไปไหนวะ
เล่นในนี้เล่นในนี้ปืนขอ
ข้างหลังยิงบนนี้ได้นะเว้ยพี่มันถอยหลังมาได้นะ
มันถอยหลังขึ้นมาได้นะพี่
เราหลบดิข้างล่างเห็นไหมลงมานี่มานี่มานี่มาดูดิ
เย้
เฮียคนนี้เขารู้แมปจริงพี่ของจริงเลยพี่แบ๊ก
รับไปแล้วรับมาแล้วเรียนสัก50 เล่มแล้วกัน
ขึ้นได้พี่พี่ที
ได้หมดเลยได้หมดเลย
มันขึ้นทางข้าง
นี่คือฝูง
ทางนู้นแล้วก็ทางนี้ไงพี่ขึ้นได้หมดตรงนี้มันขึ้นได้พี่ตรงเนี้ย
ได้ได้
ตอนมาส่งเกตพวกผมถอยขึ้นกันกลับมา
ใช่
ทางนั้นที่เดิมด้วย
ไม่จริงๆอะไปเล่นตรงในตอกซอยอะหลังสระว่ายน้ำก็ได้นะ
เพราะว่าแบบ
กูอยากเสิร์ฟเขาที่แลนด์อ่ะ
เพราะว่าแบบ
ก็เสิร์ฟที่แลนเลยก็เสิร์ฟที่แลน
เพราะแบบคือเขาลงรถมาถ้าเกิด
พี่พูดแค่ตรงนี้นะต้องไปแล้วอย่างนี้ไม่ต้องพูด
ถ้าเกิด
เขาต้องกลับมาแลนด์เขาเว้ย
แต่ว่าเขาไม่รู้ตัวเว้ยแล้วเราก็ไปอีโมฟรี
แล้วก็อีโม
ไม่เราก็แอบรอก่อนไงพอเขาลงมาคุยกันเราก็วิ่งโถมเข้าไปแบบซอมบี้อะ
เราโคตรเหมือนรถไฟบ๊อบเลยว่ะดูอ่ะเป็นสาย
เร็วๆทับเร็วๆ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 เร็ววิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง
พี่มาพี่มา
อันนี้กิน hiroshi เก่า
เงียบไปเงียบไป
ใช่ไหมพี่คนนั้นไม่ใช่
ไม่น่าใช่มัน
ไม่แปลกใจไอ้บุกกับพิธีรู้แมปเยอะไอ้เหี้ยเยแลนด์นี้มาก่อน
ผมขึ้นไปอยู่ชั้นบนได้ป่ะพี่แบบแอบอะ
แบบเขากำลังจะต่อมอนะพี่เนาะสบาย
ถ้าเราขึ้นดาดฟ้า ถ้าเราขึ้นดาดฟ้าแล้วก็โดดลงมา
ไม่มาแล้วมาแล้วมาแล้วรถมา
เบาพี่เบา
ไอ้เหี้ยฮากว่านี้อีกถ้ามาจากข้างบนอ่ะอุ้ยอุ้ย
ขอโทษพี่
อะไรตกมาจากฟ้า
ไอ้เขามาแล้วเขามาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
ไม่น่ารู้พี่เขาไม่น่ารู้
ไม่รู้ใครรู้หรอก
ไม่รู้
ไม่ใช่คนเดียวแล้วไม่ใช่คนเดียวแล้ว
เฮ้ยเล่นดิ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 ยังลงไม่เลย
เลยอันเลย
เลยวันดูวันดูหน้าหลังวันดู
ไอ้เหี้ยแล้วกูโดด
ไปดิดันไปดิดันไปดิไม่ดันเพื่อนก็ตายดิ
พี่เปาติกูตาย
ดูเนี่ยมาดูเนี่ย
กูเปิดมากูวิ่งอีโมก่อนเลยไอ้เหี้ย
วันดูดิวันดูดิยัดดิยัดดิ
วันทูคอป่ะใช่วันทูคอป่ะ
ทูได้เวลาทูเมียมึงอ่ะเอาเลยเลยยัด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 เลยวันทูทีเพื่อนยัดเลยยัดเลยพวกยัดเลยยัดเลยพวก
วันละแบนนะถ้าเป็นวันละกักแล้ววันละแบนน่ะ
เล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
เอ้ยพี่หน่อยกูอดเล่นเฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ย
พี่ผมขอชุบ
เป้งฟ้าใสหัวแดนนะลูก
ชุบเพื่อนดิ
กันเอง
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
พี่
เฮียกูไม่มีเอที
เอาแล้วชุบเราไม่มี AED ตกเขาแล้วชุบ ตกเขาแล้วชุบ
แข่งโดดได้ยังไงวะ
ด่วน
เฮ้ย
ด่วน
เวอร์ เวอร์
ไอ้ผาก็ไม่มี
เวอร์
เขาแล้วชุบอย่าปึ๊ก
ตื่นตื่นตื่น
แม่งกูสอนอีก ตกเขาแล้วชุบชุบก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนเล่น
หมดกองหมดลุก
หมดเขาสิครับ
มาแล้วไอ้สัสอือหือ อือหือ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  อือหือหลังแตก
เอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้